Audio Jungle. Audio Jungle.
วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจาก Silver Star เป็นอดีตนะครับรองผู้จัดการธนาคารออมสินฝ่ายสินเชื่อนะครับแต่ทำไมถึงตัดสินใจลาออกมากับธุรกิจเรานะครับวันนี้ต้องขอต้อนรับนะครับคุณธิดารัตน์ จะยังลำครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะน้องบาสค่ะ
บนะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม iBRP อยู่ในช่วงนี้ทุกท่านค่ะ
ครับผมนะครับอย่างที่บอกตอนแรกว่า คุณธิดารัตน์นะครับเป็นอดีต รองผู้จัดการธนาคารออมสินนะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็น สาวแบงค์นี่เป็นอาชีพที่ถือว่ามั่นคงแล้วก็หลายคนใฝ่ฝันมากเลยนะพี่กุ้ง
ใช่ค่ะ เป็นอาชีพที่ พี่รักนะคะแล้วก็มันเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ
มีความใฝ่ฝันนะคะตั้งเป้าหมายว่าโอเคว่าอยากจะทำงานธนาคาร
ครับ ครับ
แล้วก็มีโอกาสสอบ เข้าบรรจุรับเป็นพนักงานได้นะคะ แล้วก็ ก็อยากจะทำตามความฝันของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วพี่ก็ได้ทำตามความฝันของท่านได้สำเร็จด้วยค่ะ
นะครับนั่นคืออาชีพเดิมนะครับตอนนี้ลาออกมากี่ปีแล้วฮะ
ได้1 ปีแล้วค่ะ
ได้1 ปีนะครับแล้ว ก่อนหน้านี้ครับไปเจอธุรกิจนี้ได้ยังไงครับพี่กุ้ง
เป็นความโชคดีของพี่อย่างหนึ่งนะคะที่
ครับ
มีคนที่รักนะคะแล้วก็หวังดีกับเรานะคะเมื่อ เขาไปเจอโอกาสที่ดีเขาก็เลยมาบอกเล่าให้พี่ได้ฟังนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะตั้งแต่มัธยมนะคะจนถึงระดับอุดมศึกษา
อืม ครับ ครับ
นะคะ เพื่อนถามมาว่าทักมาว่าถ้ามันมีโอกาสหนึ่งนะคะที่จะทำให้เธอปลดหนี้ได้ไปดูกับเราไหมนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะท่านสองท่านก็มาให้กำลังใจอยู่ที่นี่ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณคุณครูชมพูนุชและท่านผอ.ดร.ศศิสิริพรหมาเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ โอ้นะครับนั่นคือคนที่ชวนเข้าธุรกิจเป็นเพื่อนมาชวนนะครับไปดูนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจทำครับเพราะว่าด้วยงานประจำนี้อาจจะผมเห็นคนธนาคารบางทีเลิกกันดึกไหมฮะ
ดึกมากค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ เหตุผลที่ตัดสินใจมาทำนะคะก็
ครับ
งานประจำนะคะดีค่ะแต่ว่ายิ่งอยู่นานนะคะหนี้ยิ่งเยอะเหตุผลหลักที่ตัดสินใจทำธุรกิจนี้เลยก็เพราะว่าพี่มีหนี้
มีหนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะมีหนี้ที่เรา ต้องการที่อยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ทำมาหลายอาชีพ
ครับ
แล้วก็สะสมหนี้มาเรื่อย
ครับ
นะคะสะสมได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ10 ล้าน
10 ล้านบาท
ใช่ค่ะถือว่าเป็นอะไรที่หนักหนาพอสมควรนะคะ
โอ้โห
ค่ะงานประจำก็ให้รายได้เราในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่า
ครับ
มันก็เหลือแค่หลักพัน มันก็ไม่พอใช้
อืม ครับ
ใช่ค่ะพี่ก็เลย ถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสถ้าจะทำให้เราปลดหนี้ได้
ครับ
ก็ลองน่าจะให้โอกาสตัวเองนะคะเข้าไปดูกับเพื่อนนะคะพี่ก็เลยตัดสินใจไปดู แต่กันนั้นนะคะในตอนเริ่มต้นนะคะที่เพื่อนแนะนำนะคะ ดิฉันปฏิเสธธุรกิจนี้อยู่1 ปีนะคะเพราะเคยทำมาหลายค่ายนะคะไม่ประสบความสำเร็จนะคะก็เลยปฏิเสธเพื่อนไป
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็พอ1 ปีที่เรา ได้ อยู่กับที่นะคะ
ครับ
การที่เราดำรงชีวิตในการทำกิจการนะคะพี่เป็นหนี้จากการสร้างหอพัก
อันนี้ที่ขึ้นตรงนี้ฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นหนี้จากการสร้างหอพักนะคะแล้วก็
ก็ อ๋อ
ทำงานธนาคารไปด้วยนะคะควบคู่กันไปคิดว่ามันดีนะคะคิดว่ามันมั่นคงแล้วนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าชีวิตเราน่ะมันย่ำอยู่กับที่
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่คุณครูชมพูนุชกับท่านผอ.ดร.ศศิษฐ์เมื่อท่านมาชวนเราใช่ไหมคะ
อืม
แต่เราไม่ได้ทำกับท่านท่านก็ไปบอกเล่าโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับคนอื่นนะคะก็ทำให้ท่านมีผลลัพธ์นะคะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ ครับ อื
นะเราก็เริ่มที่จะ
ม
หันนะคะ
มามองแล้วปีหนึ่งผ่านไปอ้าวเฮ้ยทำไมชีวิตฉันจะเป็นอย่างนี้เพราะตอนแรกมั่นใจว่าการเนี่ยมาทำหอพักจะต้องทำให้ฉันได้
หันกลับมาดู ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เงินเพิ่มขึ้นแหละใช่ไหมฮะได้
ใช่ค่ะ
ถึงกล้าที่จะยอมไปได้เป็น10 ล้าน
ใช่ค่ะกลับเป็นว่าเราคิดผิดนะคะเรายัง
ครับ
ชีวิตเรายังย่ำอยู่กับที่แต่ว่าทั้งสองท่านนะคะกลับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าท่านตัดสินใจนะคะในการทำธุรกิจ
ครับ
BUG นะคะก็ทำให้ท่านสามารถที่จะปลดหนี้ได้นะคะมีชีวิตที่อิสรภาพได้ใช้ชีวิตได้ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีผลลัพธ์ใหม่หลายอย่างให้เราได้เห็น
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะจึงเริ่มตัดสินใจนะคะกลับมาดูนะคะกับเพื่อนก็ถือว่าเป็นโชคดีอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ท่านได้กลับมาให้โอกาสพี่อีกครั้ง
ครับ ครับ
ใน1 ปี
อืมนะครับหอพักอยู่ที่ไหนฮะ
นะคะ ค่ะ หอพักตอนนั้นพี่ไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาขาอยู่ที่อำเภอพลทอง101นะคะก็เลยไปซื้อที่ดินตรงนั้นแล้วก็สร้างไว้นะคะ
อ๋ออยู่ที่ร้อยเอ็ดกะว่าเป็นเสือนอนกินแน่ๆละงานนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่ามีทรัพย์สินอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะนี่คือการที่ตัดสินใจเพราะว่าหนี้ที่มัน ดันเรามาจริงๆนะครับอ้าวแล้วทำยังไงถึงทำให้ธุรกิจเติบโตและองค์กรเติบโตอย่างเงี้ยเป็น
ค่ะ
ต้นสายของจังหวัดขอนแก่นเลยที่โอ้โหทีมงานร้อนแรงมากๆนะฮะ
ค่ะ เขาบอกได้เลยนะคะว่าในการทำธุรกิจ BUG นะคะพวกเราโชคดีมากนะคะที่เรามี4หุ้นส่วนนะคะที่คอยค้ำยันความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในตัวของ
ครับผม
บริษัท Bennett Union Go เนาะที่มีท่าน
ครับ
CEO ภัทรชาติวรรษานะคะที่ท่านได้นำเข้าสินค้าดีๆนะคะมีมาตรฐานแล้วก็มี การจ่ายเงินให้เรานะคะทั้งอังคารศุกร์อังคารศุกร์แล้วก็วันที่10นะคะของทุกๆเดือนนะคะ
ครับผม
ซึ่งจ่ายเยอะจ่ายบ่อยจ่ายคุ้มจริงๆนะคะแล้วก็มีระบบนะคะ
อืม
Big Rich Program นำโดยท่าน MD อำนาจวรรษานะคะที่ท่านสามารถที่จะรังสรรค์นะคะระบบให้เราได้เรียนรู้นะคะศึกษาพัฒนาตัวเองนะคะให้สามารถทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จได้และที่สำคัญนะคะโชคดีมากที่พี่ได้อยู่ในทีมที่ยอดเยี่ยมนะคะ
ครับ ครับ
ภายใต้สายงานท่านโค้ชจรัสดวงพุทธนะคะ
ครับ
แล้วก็มี น้อง นะคะ
ครับผม
ทีมงานหลายๆท่าน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น น้องบาสนะคะน้องบาสก็อยู่พี่ก็อยู่ใต้สายงานน้องบาสเช่นเดียวกัน
ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็ท่านโค้ชสุปกรณ์นะคะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม
ครับ
ค่ะแต่ด้วยโค้ชที่ใกล้ชิดเรานะคะ
คนที่ไปชวนเลยนี่แหละนะครับ
ใช่ค่ะนี่ก็คือเป็นผู้ที่ ดึงพี่นะคะฉุดดึงพี่นะคะแล้วก็ประคับประคองพี่ให้อยู่ในลู่ในร่องนะคะของคนที่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่พี่มีการไขว้เขวบ้างนะคะ
ครับ
ท่านก็จะคอยเขาเรียกอะไรประคับประคอง
อื ม
ตบเข้ามาอยู่ในลู่ในร่องรอยของความสำเร็จท่านจะคอยให้กลยุทธ์ให้วิธีการนะคะแล้วก็ช่วยเหลือพี่พาพี่ทำนะคะจนกระทั่งพี่สามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำที่มีรายได้หลักแสนเป็น
ครับ
Silver Star ได้
โอ้นะครับนี่คือการช่วยเหลือจากทีมเลยแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับที่ตั้งใจนะฮะร่วมกันนะครับเรียกว่าร่วมกันตัดสินใจร่วมกันนะครับแล้ว
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือผลลัพธ์นะที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ผลลัพธ์ได้อะไรบ้างครับพี่กุ้ง
ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยก็คือได้อิสรภาพจากงานประจำ
อืม
นะคะ
โอ้โหอันนี้สำคัญเลย
ใช่งานดีนะคะงานดีแต่หนี้เยอะนะคะ
นะฮะ <laughs> งานนี้
ค่ะแต่ในเมื่องานที่เรารักมันไม่ได้ให้ผล
นะฮะ
ตอบรับที่เรา
ครับ
มันให้ไม่ให้ผลที่ใช่ใช่ไหมเราก็ถ้ามีโอกาสเลือกเราก็เลือกสิ่งที่
ครับ อืม
ดีให้กับเราพี่ก็โอเค
ครับ
เลือกที่จะมีอิสรภาพ
ก็เลยละตัดสินใจลาออกมานะครับ
นะคะใช่ อันที่สองก็คือได้ หยุดการเป็นหนี้
ครับ
ในช่วงที่ทำคู่กับงานประจำ3 ปีนะคะ3 ปีพี่หยุดการเป็นหนี้พี่ไม่เป็นหนี้เพิ่มเลย
ครับ
นะคะไม่เป็นหนี้เพิ่มนะคะหนี้เราก็ลดลงนะคะและพี่สามารถออกรถป้ายแดงได้จากธุรกิจนี้ถึง2คัน
ครับ อืม
นะคะซึ่งเป็นคันแรกก็เลยเป็นรถ Vios นะคะ Vios ป้ายแดงคันที่ 2
ครับ ด้านบนนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นรถปาเจโร่นะคะซึ่งเป็นรถ เกินฝันก็ว่าได้นะคะถ้าในงานประจำพี่เงินเดือนเหลือหลักพันคงไม่มีเงินที่จะไป
ครับ อืม
ผ่อนหรือไปจ่ายค่าซ่อมบำรุงได้นะคะและยังได้ท่องเที่ยวนะคะ
ครับ ครับผม อา
ในงานประจำได้เที่ยวไหมเที่ยวค่ะแต่ว่าอาจจะต้องใช้ทุนส่วนตัวนะคะ
ครับ ครับ
ทุนส่วนตัวแต่ว่าที่นี่นะคะ BUG ให้เราเที่ยวฟรีต่างประเทศทุกปีนะคะฟรี2ที่นั่งด้วยนะคะ
ครับ
กินหรูดูดาวอยู่อย่างราชาเลยค่ะท่าน CEO จัดให้นะคะ
ครับผมโอ้โฮ
ยอดเยี่ยมมากๆเลย
นะก็ได้เพราะว่าส่วนตัวเมื่อก่อนพี่กุ้งก็ชอบไปเที่ยวเองบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะขอให้มีโอกาสได้ไปนะฮะ
ชอบค่ะชอบค่ะ ค่ะ
โอ้โฮนะครับนี่คือได้ทั้งลาออกที่ได้อิสรภาพนะฮะเรียกว่าได้ลาออกจริงๆอย่างที่พี่กุ้งบอกงานประจำดีไหมดีแต่ว่า
ใช่
เราอาจจะมีความฝันที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เลยอาจจะดำเนินผิดไปนิดนึงพลาดไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รถนะครับทั้งสองคันรู้สึกว่าปาเจโร่อาจจะแรงไม่พอแล้วมั้งฮะ
ใช่ค่ะฝันมันใหญ่ขึ้นนะคะ
<laughs> ผมพี่กูขับรถเร็วมาก
ฝันมันใหญ่ขึ้น
<laughs> นะฮะ
<laughs> ต้องรีบไปช่วยดาวไหล
ครับผมต้องรีบไปช่วย downline นะฮะโอ้โหผมขับตามบางทียังไปไกลแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ นะ
ก็ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วต้องขอสอบถามก่อนช่วงนี้
ค่ะ
เป็นช่วงที่ โควิดที่ทำให้ปกติฟังก์ชันขอนแก่นเนี่ยโอ้โหคนเยอะมากแต่ช่วงนี้ต้องปิดฟังก์ชันเลยโรงแรมเขาไม่เปิดกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ภัยวิบัติโรคโควิดมาเนี่ยมีผลกระทบอะไรไหมฮะ
มีผลกระทบไหมเหรอคะก็อยากจะบอกว่า
ครับ ในเรื่องการเงินเลยแล้วกันเพราะเรื่องงานเรารู้อยู่แล้วว่าชีวิตเราต้องดำเนินการเปลี่ยนว่าไม่ได้ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะแต่ว่าการเงินมีผลกระทบไหมฮะครับรายได้
อ๋อ ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยไหมฮะ
กลับสวนทางด้วยซ้ำ
สวนทางด้วยนะ
สวนกระแสค่ะ
ครับ
เพราะว่าจากที่เราได้เห็นทางข่าวเนาะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อะไรนะบริษัทเอกชนเลิกจ้างพนักงานตกงานพูดง่ายๆถูก retire ออกแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าต้องปิดกิจการใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีรายได้แต่
ครับ ครับ ครับ
BUG ของเรานะคะยังสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
โชคดีอยู่ภายใต้ท่านโค้ชจรัสอีกนั่นแหละ
<laughs> ครับผม
ท่านได้ให้กลยุทธ์นะคะในการทำธุรกิจ
ครับ
ท่านได้สื่อสารผ่าน องค์ สมาชิกใต้สายงานท่านนะคะว่า
ครับ
ให้ใช้บ้านผู้นำนะคะที่ตำแหน่ง Silver Star ขึ้นไปนะคะเป็นจุดรวมพ
ครับ ครับ
ลนะคะเพื่อที่จะให้ทีมงาน downline ของเรานะคะออกชวนผู้มุ่งหวังและก็มาใช้สถานที่ที่บ้านของผู้นำระดับ Silver Star
ครับผม
นะคะแล้วก็ทำให้เรานะคะมียอด
ครับ
ในการซื้อสินค้ามียอดของคนใหม่นะคะที่เข้ามาลงโครงสร้างที่คลังสินค้าขอนแก่น
เพิ่มขึ้นใช่ไหม
จนแน่นขนาดเลยค่ะ
โอ้นะฮะ
ค่ะ โชคดีอีกอย่างหนึ่งค่ะท่าน CEO ท่านก็ได้ทำสัญญาใช่ไหมคะในการที่จะเปิดคลังสินค้าใหม่ให้กับพวกเราที่จังหวัดขอนแก่น
เปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นรถจอดได้ยากนะครับ
ค่ะตอนนี้คลังก็กว้างขวางนะคะต่อออกมาข้างหน้าอีกนะคะเพื่อรองรับสมาชิกนะคะที่เข้าไปลงโครงสร้างที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะจอดได้ตั้งเกือบ100
ครับ ครับ
คันนะคะ
ครับผม
แถมบริเวณข้างๆก็ยังมีทั้งร้านกาแฟนะคะร้านอาหารที่สามารถที่จะให้เราได้
อำนวยความสะดวกให้เรานะครับ
ใช่อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้สะดวกค่ะ
โอ้โหนะครับนี่เรียกว่า รายได้สวนกระแสกับช่วง โควิดก็ไม่ทำอะไรให้เรามีปัญหาเลยนะฮะยิ่งพี่กุ้งเป็น
ใช่ค่ะ
อดีตเป็นรองผู้จัดการสินเชื่อ
ใช่ค่ะ
SME ด้วย
ใช่ค่ะ
จะเห็นกับนักธุรกิจหรือหลายอาชีพที่จะต้องมี connection แบบนี้เยอะก็ต้องเห็นใช่ไหมฮะว่าแบบแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนไปยังไง
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหนะครับนี่คือช่วงโอกาสเรียกว่า ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเอาล่ะพี่กุ้งครับตอนนี้หลายท่านที่กำลังดูอยู่ทั้งเป็นคนใหม่หรือคนเก่าหรือ ใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะ อยากฝากท่านผู้ชมนะคะที่ชม iBRP อยู่ตอนนี้นะคะ สำหรับคนใหม่นะคะที่ท่านได้มาดูโอกาสนะคะในวันนี้นะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ เคยถูก แนะนำชักชวนให้มาทำธุรกิจนี้นะคะหรือเห็นเพื่อนที่ท่านรักนะคะหรือคนที่ท่านรู้จักเขาประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่โอกาสของเรานะคะ ดิฉันอยากจะบอกว่าโอกาสนะคะมันไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ว่ามันย้ายไปอยู่กับคนที่พร้อมกว่านะคะแต่การทำธุรกิจนะคะอะไรก็ตามหรือทำอะไรก็ตามนะคะไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะเริ่มธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ต้องเริ่มที่ตอนที่ไม่พร้อมนะคะดิฉันเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เดินทางมาก่อนในตอนเริ่มต้นก็ไม่มีความพร้อมนะคะเป็นหนี้ก็10
ครับ
ล้านเงินเดือนก็รับหลักพันนะคะ <laughs> แต่ก็กล้าที่จะแลกนะคะก็เลยตัดสินใจไปกู้เงินนะคะแล้วก็มาลงทุนในช่วงนั้นนะคะเริ่มต้นที่3โมบายปัจจุบันนี้กลายเป็น3สต็อกคลิปเรียบร้อยทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ โอ้โหนะครับเรียกว่าถ้าต่อให้มีทางตันมันก็ต้องมีทางเดินอยู่ดีใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ
เป็นหนี้10 ล้านถือว่าเป็นผู้คนที่ใจใหญ่มากเลยนะฮะกล้าได้กล้าเสียเลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นหนี้10 ล้านยังกล้าเป็นหนี้สักแสนหนึ่งมาลงที่3โมบายในตอนแรก
ตอนนั้นคือความคิดตอนแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะมันกู้ได้แค่นั้น
อ๋อนะครับ
ค่ะ
โอ้โหนะครับนี่แหละฮะคือเรื่องราวของ เรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทางการเงินไม่น่าเชื่อนะเจ้าหน้าที่ทางการเงินก็สามารถมีหนี้เยอะกับเขาได้เหมือนกันนะครับโอ้โหนะฮะ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างเกี่ยวกับ บุคลากรนะครับในธนาคารนะครับท่านและตอนนี้เรียกว่าโอ้โหชีวิตอิสรภาพและทีมงานเติบโตมากนะครับเวลาเราสั้นเหลือเกินคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณธิดารัตน์จะยังรำนะครับขอบคุณมากครับนะฮะที่ให้เกียรติมากับรายการ iBRP ในวันนี้
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.